ปูดองสไตล์ cheat day
เย้ ว้า
อ่า
ไม่ไหวแล้ว
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
และที่นี่ที่ไหนพี่บิ๊ก
นะนะ
ไม่ใช่นี่คือทะเลสาบทะเลสาบอูกันดา
ใช่เปล่า เฮ้ยเราไปไกลอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าวันนี้นะคะเราสองคนจะมาหาวัตถุดิบซึ่งพี่โอเนี่ยให้เรามาหา
คือ
ปู
เราต้องลงไปหานี่เหรอแน่ใจว่าจะหาเจอ
ไม่ใช่เราด้วยไป พี่แต่เขาบอกว่านาเนี้ยถ้าใครลงไปจะเต้นไมเคิลแจ็คสันถึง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 
แล้วเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำ <laughs> ลงมาดิ
ไม่ลง อ๋อนู่นไม่ใช่ปูอ๋อนู่นนู่นนู่นอันนั้นย่า
เดี๋ยวขี้เลนโยนใส่
เอาเอาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นู่นนู่นน้องว่านู่น อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นรู้ไหมว่าพี่บิ๊กเนี่ยมาหาเป็นสองชั่วโมงแล้วบ่าได้ปูอย่างสัก
อ้าว
เฮ้ยเราเจอนี่เราไว้เจอหอย
อย่าง
วันนี้วัตถุดิบเป็นปูจริงๆ
ก็หาให้อยู่นี่ไง
แต่ไม่ใช่ปูนาเพราะเป็นปูนี่อีปีอีปีอ้าว
อ้าว
โอ้ลอยอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องกินวันนี้ไปกลับบ้านดีกว่ากินไข่เจียว
ปูนี่อีปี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 เจ็บ
ไม่ใช่แล้วมันคือปูอะไร
คือปูทะเล
เอานี่เราไม่ได้อยู่ทะเลเหรอ
เอ้าใช่ไงนี่ทะเลไง
มันไม่ใช่ทะเลนี่มันนาเดี๋ยวก็เต้นโชว์อีกแล้ว
เออ
แล้ววัตถุดิบในวันนี้คือปูทะเล
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีครั บ พนมรุ้ง Cheat Day
Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดับหน้า
และวันนี้พบกับโอนินค่ะ
เชฟโอครับ
นี่ครับ
และเมนูพนมรุ้ง Cheat Day ในวันนี้ก็คือปูดองสไตล์ cheat day
เย้ แต่ว่าก่อนจะไปทำค่ะหนูมีข้อสงสัยไข่สงซ่อนแล้วก็ข้อสงสัยปูดองเนี่ยมันมาจากไหนพี่โอต้นกำเนิด
ฮะ ต้นกำเนิดเขานิยมกินที่เกาหลีนะครับจริงๆมีมาตั้งแต่ยุคโชซอนแล้ว
หรอ ยุคโชซังคือยกอะไรอะ
เมื่อกี้บอกมาแค่นี้
ไม่มีไม่ได้เตรียมมา
ยุคโชซอนครับซึ่งเขานิยมกินกันในฤดูใบไม้ผลิเพราะเขาเชื่อว่าปูเนี่ยมีธาตุเย็นกินแล้วช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายได้
หรอ อ๋อเหมือนถ้าพี่บิ๊กหัวร้อนปุ๊บเฮ้ย
ครับ
กินเข้าไปโอ้เย็นเลยสบาย
ใช่
ต้องมีซีนนี้แล้วนะตอนนี้อะ
สดชื่นเฮ้ย
แต่คราวนี้ปูดองเนี่ยดองแบบไทยก็ได้นะ ซึ่งวันนี้เราจะดองแบบไทยกัน
ดองแบบไทยกับเกาหลีมันต่างกันยังไงอะคะ
ก็ต่างที่ส่วนผสม เกาหลีอาจจะใช้ซีอิ๊วใช้โคจูจังพริกขิงนู่นนั่นนี่ของไทยจริงๆแล้วการดองก็มีแค่น้ำปลา
อ๋อ
น้ำตาล basic เท่านี้ใครอยากใส่ซอสภูเขาใส่อะไรเพื่อแต่งรสก็แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วปูที่เราใช้วันนี้คือปูอะไรครับผม
เป็นปูทะเลครับ ซึ่งข้างในมันจะมีไข่เป็นปูไข่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยปูเนื้อก็ดองได้เนาะปูไข่ก็ดองได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้นิยมกินปูไข่ดองกันไง
พี่บิ๊กรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วว่าปูทะเลอะเราสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยเป็นปูทะเลไทยหรือปูทะเลเกาหลี
ยังไงอ่ะ
ถ้าปูทะเลเกาหลีมันจะคำซามิดา
안녕하세요
안녕하세요 어떡해 언니ป้า
โอเค
โอเคครับงั้นเรามาน็อกกันดีกว่า
นักปูเหรอใช่ปะ
น้องปู
น็อกพวกมึงนี่แหละ
พี่โอคะอย่างอันเนี้ยปูเพศเมียดูยังไง
ครับ ให้สังเกตตรงกล้ามนะครับ กล้ามตัวเมียก็จะเล็กกว่านะครับ ตัวผู้หรือตัวเมียดูที่จับปิ้งนะครับ ก็คือตรงนี้
อือหือ
ถ้าตัวเมียก็จะกว้างกว่า
อ๋อ ป้านป้านใหญ่ๆ
ปานๆตัวผู้ก็จะแหลมๆหน่อย
อ๋อก็คืออันนี้ตัวเมีย
ครับ ใช่
ว้า
ส่วนไข่ไม่ไข่เนี่ยอยู่ที่ตามฤดูกาลเขาด้วยว่าช่วงไหนจะเยอะช่วงไหนจะน้อย เราก็จะน็อกเขาน้ำแข็งจริงๆวางไปเรื่อยเขาก็จะค่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆเองนะครับแต่ว่าเราก็เติมน้ำให้เขาหน่อยดีกว่าให้เขาแบบเย็นเร็วๆ
อืม เราต้องน็อกนานแค่ไหนเอ่ย
ทำให้เขานิ่งแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่คราวนี้ระหว่างรอเขาน็อกเนี่ยเดี๋ยวพูดเรื่องปูให้ฟังกัน ปูเลยที่เขากินเนื้อกันเนี่ยสิบสองชั่วโมงหลังจากจับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากจับได้ เนื้อเขาเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยครับมันจะติดกระดองเลยนะ คือติดแบบดึงยากมากเลยเพราะว่าเนื้อมันจะไปสัมผัสกับกระดองแน่นมากอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นปูที่เราแกะง่ายๆเนี่ยยิ่งถามว่าสดไหมยังสดอยู่ แต่สดที่สุดคือต้องแบบโอ้โหแกะยากจังเลยแน่นเหนียวเนื้อหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยเพราะปูเนี่ยสดมาก ปูตอนนี้ก็น็อกสลบเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่าคือเราจะทำความสะอาดเขาก่อนครับเพราะปูนี้ก็จะเปื้อนดินเปื้อนโคลน
ย่า อันนี้คือน้ำอะไรอะคะ
น้ำเปล่านี่นะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดเรามีน้ำแบบไหลเวียนได้ก็จะดีมาก
อ๋อ
ผมว่าเราควรเอาก้ามเขาออกก่อน
อ๋อพี่โอหนูว่ามันสะอาดไม่พอค่ะ
โอเคแล้วเราลองดู
ไม่กินไปฟองฟอดฟองฟอดเลยนะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกน้ำหนึ่งครับแล้วน้ำที่สองขอใส่เกลือมานิดนึงนะครับ
มาแล้วอันนี้เกลือค่ะ
ครับเกลือใส่ลงไปในน้ำนิดนึง
แล้วมันจะมีผลกับรสชาติไหม
ไม่ ไม่มีครับใส่เล่นเฉยๆ
อ๋ออ้าว
อ๋อไม่ใช่ครับคือเวลาเราล้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเกลือนิดนึงเพื่อช่วยทำความสะอาดเหมือนตอนลวกผักลวกอะไรเขาก็ชอบล้างน้ำเกลือกัน
อืม
แล้วก็ล้างกล้ามเขาหน่อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาแยกส่วนเขากันเนาะเริ่มจากการแกะกระดองเขาออกนะครับเราก็ดึงจับปิ้งขึ้นมาอย่างนี้คือมันต้องค่อยๆดึงครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะไม่ติดตรงกระดองอ่ะพอเราแกะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปแช่ในน้ำโซดาครับเพราะเชื่อมันจะช่วยดับคาว
ค่ะ
ก้างก็จะต้องน็อกเขานิดนึงเนาะน็อกคือเหมือนว่าทำให้มันแตกเพื่อให้กินง่ายสองเพื่อให้ซอสเข้าเนื้อ โอเค
อืม
พอมาถึงตรงตัวครึ่งตัวปูอย่างนี้เราจะเอานมปูออกก่อน คือเราก็จะแต่งให้สวยงามนิดนึงครับเพราะว่าเวลามันวางอยู่ในจานอ่ะมันก็จะสวย
ครับ
โอเคเพื่อความสวยงามกระดองเราก็จะพยายามมาตัดแต่งมันให้มันดูสวย
ครับ
โอ้ยแสดงว่าข้างในเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แข็งขนาดนั้นเนาะเชฟโอเนาะ
อ่ะ ก็เป็นเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาแช่เขาสักสิบนาที
ครับ
เอาขึ้นมาซับให้แห้งก็จะพร้อมดองแล้ว
ครับ โอเค
โอเคครับหลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแช่โซดาเรียบร้อยแล้วเราจะมาผ่าปูออกเป็นสี่ส่วนกันเพื่อเตรียมดองนะครับ
ครับ อ่าฮะ ว้า
อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วการแกะปูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำน้ำดองกันเอาละครับแล้วถึงขั้นตอนการทำน้ำดองปูแบบไทยๆกันนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งส่วนผสมก็มีน้ำตาลน้ำปลากระเทียมพริกแล้วก็ซอสฝาเขียวซึ่งจริงๆแล้วใช้น้ำตาลน้ำตาลก็พอแต่ว่าผมชอบกินให้มันมีแบบกินแบบคนไทยอ่ะนะมีซอสฝา
อ่า
กลมกล่อมกลมกล่อม
เขียวนิดนึง วันนี้ฝากแกะกระเทียมเลยครับใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลทรายก็จะหวานแหลมกว่าหน่อยน้ำตาลปี๊บก็จะหวานกลมกว่าหน่อยซอสฝาเขียวของเราใส่แค่พอมีกลิ่นเท่านั้นเอง เราคนแค่พอน้ำตาลละลายนะครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้มันเดือดเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นการฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราก็เอากระเทียมของโอนิวกับพริกเนี่ยเตรียมตัวสับไว้
ต้องสับละเอียดเลยเหรอ
แล้วก็สับหยาบนิดนึงหยาบนิดนึง
ได้
เฮ้ย ใจเย็นๆดี คราวนี้มันจะขาดไปไม่ได้เลยจากปูดองของเรานะครับต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ทานคู่ด้วย
ค่ะ ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาฟาวนิ้วแกะกระเทียมครับ
โอเคครับ
มีรากผักชีช่วยดับคาวพวกซีฟู้ดได้ดีครับ เราก็จะใส่ลงไปในครกหินของเรานี่เองนะครับ ใส่กระเทียมลงไปในครกนะครับคราวนี้ก็มีพริกนะครับชอบเผ็ดมากก็
อ่า
ใส่เยอะ
ใส่เยอะ เดี๋ยวเราพอตำเสร็จแล้วเราก็จะเอาของเนี้ยออกจากครกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บมะนาวแค่นี้เอง
ครับ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเริ่มจากการใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
โอเค
ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็บีบมะนาวปรุงปรุงรสลงไป แล้วคราวนี้เราก็จะมาเริ่มการดองปูกัน เอาน้ำดองเทลงไป
เชฟโอครับเราต้องใส่ให้จนเต็มเลยใช่ไหมเชฟโอ
ใช่ครับก็ให้มันท่วมปูครับ คราวนี้เราก็จะแรปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ โอเคครับ เราแรปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราเอาไปแช่ในตู้เย็นหนึ่ง
ครับผม
ครับ
คืนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดน้ำดองเราเข้มข้นมากเนี่ยอาจจะลดชั่วโมงลงได้หกชั่วโมง
อืม
เรียบร้อย
ไป ดองกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วกับปูดองของเรานะครับ
เย้ อุ้ยดูดิพี่บิ๊ก
หลังจากที่เราผ่านการดองมาเห็นสีที่มันเปลี่ยนไปไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะดูส้มเข้มขึ้นเลย
ใช
ครับ
นะเพราะว่าน้ำดองมีความเค็มเค็มมีโซเดียม
่
มันก็ดึงน้ำดึงพวกนี้ออกจากตัวมัน
ว้าว ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับ และเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กับปูดองสไตล์ Cheat Day อลังการเบิ่มเบิ่มตามคอนเซปต์
อลังการจริง
ของพวกเราเลยทีเดียว
เรามีปู
ครับผม
สวยๆดีๆอย่างนี้ก็ต้องคู่กับข้าวดีๆหอมๆใช่ไหมเชฟโอ
แน่นอนครับ และข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เป็นพนมรุ้งข้าวหอมสุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข้าวหอมพันธุ์ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแท้จากจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดในทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นแหล่งที่ปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศเราครับอ่าซึ่งกลิ่นของข้าวชนิดนี้ครับ
อืม
จะมีลักษณะคล้ายใบเตย
อืม
และนุ่มหอม ซึ่งเหมาะมากๆกับการกิน กับปูดองแบบ
ว้า
อ่า
กินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหม
กิน กินกิน
หิวข้าวเอวข้าว
กินกินกินใครกินตรงไหนก่อน
อืม
เฮ้ยโอ้โหนี่หน้าตาของฟินเวอร์
โคตรดี อืม อืม
โคตรดีอ่ะ เมื่อกี้ไปกินพริกกับกระเทียมเข้าไปใช่ไหม
อืม
อืม
รสชาติของพริกกระเทียมและความสดของไข่
อ่า
ของเนื้อทุกอย่างที่สำคัญเลยนะข้าวมีความนุ่มหอมของใบเตย
อืม
ข้าวเป็นเม็ดไม่เละเพราะไข่ปูเนี่ยนะครับมันมีความเหลวของไข่ปูอยู่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วเรามีข้าวที่หอมนุ่ม
ฮะ
และข้าวเป็นเม็ดมันจะทำให้ทุกอย่างเกาะรวมกันจะมีความแบบเคี้ยว
อืม
ใช
เคี้ยวเคี้ยว่เคี้ยว
อ่า
ดีใช่ไหมโอนิน
ใช่ แล้วนินชอบความแบบ คือข้าวเขาเป็นเม็ดใช่ป่ะคะ เขาอะดูดซึมพวกแบบความมันจากไข่ปูแล้วทานเข้าไปคือ
ดีมาก
เข้ากันมาก ก็อยากกินต่อแล้วปิดรายการเลย
คือจริงๆแล้วการกินลักษณะเนี้ยครับข้าวแบบนี้กับปูดองแบบนี้นะครับข้าวเนี่ยมันมีรสหวานมันช่วยทำให้เราลิ้มรสของความเค็มความมันของอาหารทะเลได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อาหารทะเลเหรอ ว้าว
สโลแกน
นี่คือเมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็พนมรุ้งนะคะ ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและผู้ที่มีใจรักในการทำอาหาร ให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพ เพียงแค่ดูรายการของเราค่ะ ดังสโลแกนที่ว่าข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัว
ทุกครัวมั่นใจ แล้วกลับมาดูกันในคลิปหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วมาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีเมนูชีสชีสหรือว่าเมนูอะไรอร่อยๆมาทานกับข้าวพนมรุ้งของเรากันอีกนะคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้พี่ๆจ๋าถึงเวลาทานข้าวแล้ว
มากินของอร่อยกันครับ
แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ